เฮ้ยเฮ้ยผม
ข้ามเลย
เดี๋ยวผมจะเข้าไป จับงาพี่แซมดูครับว่าจะเป็นยังไง
จับได้ครับวันนี้ครับ
เออ
ตกมันนะครับผม
เออ
ก็จับได้ครับโอ้ยนิสัยดีครับวันนี้
เออ
ก็จับได้เลย
ฟาดกูนี่แหละ นาทีแล้วครับ เฮ้ย วันนี้จะมีอะไรระทึกไหม
มีครับ
มีอะไร
เดี๋ยวผมจะไป จับงาโชว์เลยครับ
เฮ้ยจับได้เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยจับได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจับได้ว่ะ
นะครับหาเจ้าของแล้วครับ เอ็งเป็นเจ้าของเราเหรอ เราไม่สนเราบิดหมด เฮ้ย
เดี๋ยวยากก่อนได้หรอ
เฮ้ย เฮ้ยจับได้อ่ะ อุ้ย ระทึกมาก
หัวมันนั่นเนาะ
เฮ้ย
มันเอารถใส่เข้าไปในนั้นได้ยังไงไม่รู้นะ
เอาเครื่องไปได้
จังวะ
รถใช้ว่างไก่หรือเปล่า
เหมือนแล้วอยู่ในรถใส่อยู่ในของกันดิ
เออแต่ว่าได้เฮ็ดหยัง
บอกว่า อาบน้ำยุบมันดังตึมตึม
เออ
แล้วเราก็ว่าเสียงอะไรวะ
เออ แล้วถ่ายไหม
พอ ไม่ถ่าย
โอ้โหไปถ่ายมาโอ้โห
พอ ถ่ายอะไรมาดึงอยู่คนเดียวดึงไม่ออกดึงอยู่อย่างนี้แหละเอ้ยก
เออ หรือไปตั้งกล้องไว้อะ
วนวิ่งมาด้วย
เออ
นี่ครับก็ จับได้ครับวันนี้ครับ
เออ
ตกมันนะครับผม
เออ
ก็จับได้ครับโอ้ยนิสัยดีครับวันนี้
เออ เออ
นิสัยดีนิสัยดีเด็กกินเยอะกินอะไรเด็กกินแตงไหมโอ้ยเดี๋ยว
ตัดภาพ ไปคลิปที่แล้ว ปึ๊บ ฟาด เอา ดูครับโอ้ยมันเป็นกล้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตีคิงหรอกไม่ตีคิงหรอก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
กินแตงไหม
เออ
จะกินอะไรบอกว่าเดี๋ยวน้าเอามาให้
เออ
อยากกินแตงไหมแม่แทนอยากกินแตงครับ
เออ
แทนอยากกินแตงครับแม่ครับ แทนอยากกินแตงนะครับ อะไรที่หน้าอย่างเดียวยังไม่ออกมีคิดถึงแค่พัทลี อยากกินแตงครับอยากกินแตงครับ อยากกินแตงครับ
อันนี้อัดจะไม่อย่างนี้
ฮะ
เก็บอย่างนี้ไม่ได้เลย
ได้
ถู
ได้เหมือนกันถ้าหำเยอะ
แต่ว่าอารมณ์ดีนะ อารมณ์เขาดีขึ้นนะ
อารมณ์ แต่วัน ไหนไล่คนเยอะวันนั้นก็ไล่ทุกคน
อืม
เขาบอกว่าคุณ เอาอะไรมาให้แซมไล่เหรอ
เอาอะไร
ที่ให้หัวกับควานหนุ่มสุรินทร์มา
อ๋อไอหัวเอาแตงอะไรนะ
แตงโมแตงกวา
แตงกวาให้
แล้วไงต่อ
กระจุยเลย
ไม่กินเลย
<laughs> กิน มากบอกหัว จุยกระจายเลย
เมื่อวานควานหัวน่ะทุกวันจันทร์ควานหัวจะเข้าบัวได้ เมื่อวานเข้าได้
เอ้ยเพื่อนเยอะไง
เมื่อวานเข้าไปเอ๊ะบัวร้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เพื่อนเยอะไงวันจันทร์
เนี่ยไปเอาเอ้ยเขาได้วันนี้ใจเกินร้อย
วันจันทร์เพื่อนเยอะวันจันทร์เพื่อนเยอะ วันจันทร์เพื่อนเยอะ
วันไหนเพื่อนจะได้เข้าได้ บัวกลัวเลยนะ บัวนี่แบบ กลัว ร้อง
ใจเกินร้อยไงใจเกินร้อย
ใจเกินร้อย
เฮ้ยเข้าไปข้างในเลยนะเฮ้ย
กลัวอะไร
อุ้ย
ดัก
นาทีระทึกเลยเนี่ย ตัดภาพตัดภาพ นะครับหาเจ้าของครับ เอ็งเป็นเจ้าของเราเหรอเนี่ย
ภาพอะไร
ตัดภาพ เมื่อตัดภาพไปคลิปได้ไง
ไหน
ต้องเอาคลิปนั้นมาหากินดีกว่า
อะไรโดโดกันนะ
ไม่นี่ไล่กันวันนั้นไง
ใช่ไหมวะ
บอกว่าไล่รถมันน่ะด
อ๋อเอิอ
ตัดภาพตัดภาพ
ที่เขาทำใส่รถหมดเลย คือถ้าคุณไปจับเงินเนี่ย
ฮะเฮ้ยมาลองดูไหม มา ถือกล้องให้หน่อย
มันเรื่องเก็บที่ไหน
ถ้าผมไปจับจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไป จับงาพี่แซมดูครับว่าจะเป็นยังไง
ระวังนะ อาจบอกไอ้ก็สิเก็บให้ผมเก็บขี้แล้ววะ
แล้ววะ เก็บแล้วกันนะ
เดี๋ยวมาสิไล่มั่ว
เก็บแล้วก่อนเก็บแล้วก่อน
เออ
โอ้วันนี้อาบแก้มมาแต่ว่าไม่กระวนกระวายนะครับ ไม่ค่อยกระวนกระวายเท่าไหร่นะ ดูว่าวันนี้จะมีหนาทีระทึกหรือเปล่า โอ้โห อะไร ไปไหนนะ เก็บของ
เห็นตาเขาปลูกสวนยัง มุมแล้วเห็นยัง
จากผู้ใดเป็นใครไปปลูกคาเฟ่ก็ไม่รู้
เห็นกัน
มันบ้าใครปลูกอะไรคาเฟ่
เห็นการปลูกคาเฟ่
อ๋อโยแอะแงะอยู่ อันนี้ปลูกเสร็จรู้ไหมสวนอันนี้นะปลูกตรงนี้นะปลูกสวน สวนหน้าบ้านนะสวนสไตล์นะทะเลทรายปลูกวันเดียวน้ำท่วม
เ
สไตล์ทะเลทรายปลูกวันเดียวน้ำท่วม
ห็นการว่าน้ำท่วมไปแล้ว
เรือน้ำท่วมแล้ว
แตงโมได้นะครับแม่แตงโมได้แตงกวาได้ครับแม่แตงกวาค่ะ แตงกวา
แตงกวาได้นะครับ คำถาม
เออก็จับได้เลย
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย
จะลืมอะไรหมดไปแล้วในหัวเขาไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
หิวหรือเปล่า
หิวบอกว่า
อยากกินหรือเปล่า
แต่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยรักเจ้าของขึ้นมาทันทีเลยวันนี้
โอ้โหของวันนี้
เจ้าของมาเช้า เฮ้ย
เฮ้ย
อาจารย์มึงอัด ต้องบอกว่าผิดครับ โอ้ย ทุกวันนี้ใช้วิชาหน้าเหมือนได้นะ
อ๋อได้เหมือนกัน มันจะไปบอก FC ว่าอะไรรู้ไหมผมไม่ต้องฝึกหรอกแม่ผมใช้วิชาหน้าเหมือน
ไม่เคยบอกหรอกมีแต่มันบอกเองท่านผู้ชม
เออ มีบอกอยู่ ดึงเด้อดึงเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยผมหามึงเลย ตกใจหมดเลย ว่าเตอร์ไม่ใช่กัน
มึงเตอร์ก็ตกใจกันเตอร์
รายการ
สิหนู
ลองใหม่ดิ
มาลอกอย่างแล้วพี่
อุ้ยอุ้ยพอเจ้านี่มานี่
เอาละ
เอาเลยพี่น้อง วันนี้แปลกครับวันนี้ จับได้นะวันนี้จับได้นะ
โอ้โห
แต่พอ เจ้าอาร์ตมานี่หันแบบ คือระแวงเลยนะ ท่านผู้ชม
แตงได้นะครับแม่ฝั่งของเราแตงได้นะครับ ที่บ้านก็ขายแตงให้พี่แซมวันนี้ก็ขายแตง แล้วก็มีออเดอร์รับครับวันนี้มีออเดอร์รับผมเย
เฮ้ย้ ไม่รู้แล้ววะ มีเหรอ
ดีแล้วเหรอ
เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะ ฮะเออโอ้ย
แตงครับแตงครับ
ไปจับเลยจับเท่านี้
จับอย่างจับอย่างมันนี่
จับจังหน่อย
ให้มันกลายเป็นช้างเผือกนะ
เอาไปเขาเรียกว่าสร้างหินปูน
เออ
สร้างหินปูน บุกหัวบ้านหรอบ่
หรอ
ขึ้นมา ตกใจเลยครับ ช้างอายุ
วัยรุ่น 16-17 ปี
16 วัยรุ่น ตกมัน
แมนตกมันน้อยๆ
แล้วตอนเห็ดมีคนอยู่ปะเขาก็อยู่
อยู่เชียงใหม่เหรอมวย
ว่าไหมไอ้คนอยู่ข้างๆไหม
บ่ฮู้กัน เห็นแต่เขาบอก
เห็นแต่เขาบอก
ครับผมแต่ผมเคยไปอยู่กัน
ก็ต้องระมัดระวังนะครับเลี้ยงช้าง ฮะเลี้ยงดีปันใดระวังปันใดกะ ประมาทนะครับ แค่นิดเดียวพี่น้องนิดเดียวนะ นิดเดียวจริงๆ